แนะนำนะครับวิธีการเล่นเกมสล็อตนะครับของเว็บ SCC777 นะครับอันดับแรกนะครับให้เราคลิกเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะฮะกดเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดนะครับด้านบนตรงนี้นะครับแล้วพิมพ์ชื่อเว็บนะฮะพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ www.scc777.net นะครับ หลังจากนั้นนะฮะมันก็จะพาเรานะครับมายังหน้าล็อกอินนะครับส่วนนะครับใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะฮะก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้เราใส่ user นะครับ แล้วก็ password ครับ หลังจากนั้นนะฮะให้กดเข้าสู่ระบบครับ แล้วเราจะเข้ามาเจอกับนะครับหน้าต่าง6ช่องนะฮะให้เราเลือกไปที่เกมสล็อตครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านก็เลื่อนลงมาได้เลยนะครับอยากจะเล่นสล็อตตัวไหนนะครับอยากจะเล่นสล็อตตัวไหนนะฮะค่ายไหนนะครับมันรวมไว้ใน หน้าเดียวเลยนะครับท่านสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ นะฮะแค่นี้นะครับก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับนะฮะวิธีการเข้าเล่นเกมสล็อตนะครับ ของเว็บ SCC777 นะครับ
เคยโดนโกงมาเว็บนี้เราไม่โกง SCC เข้ามาเลยคุณต้องโดน มีล้านก็ใส่ล้านมีหลักฐานให้ผมโอน SCC 777